รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
วันนี้เราไปดูประเพณีเก่าแก่ของการลงแขกเกี่ยวข้าวในพื้นที่จังหวัดนครนายกกันนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหญ่จัดโครงการประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว ประจำปี 2567 เมื่อเวลา 15:30 น.ของวันที่ 6 ธันวาคม 2567 ที่แปลงนาสาธิตตรงข้ามที่ว่าการองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหญ่นายกองโทอิสลาสุขแจ่มใสปลัดจังหวัดนครนายกเป็นประธานในพิธี โครงการประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวประจำปี 2567 โดยมีนายอัครพงษ์ใจยง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหญ่ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการ โดยมีคณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหญ่ ผู้นำชุมชนและประชาชนเข้าร่วมพิธีเปิดงาน ภายในงานได้มีกิจกรรมการแสดงของเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดดอน วังตูม โรงเรียนวัดท่าข่อย โรงเรียนวัดวังไทรพร้อมมอบรางวัลเกษตรกรดีเด่น ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหญ่ จัดโครงการประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวประจำปี 2567 โดยโครงการดังกล่าวมีความสำคัญและประโยชน์อย่างมาก เป็นการอนุรักษ์วิถีชีวิตการทำนาแบบเก่า ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้และร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่น ให้คงอยู่ทำให้เกิดความรักความสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยปัจจุบันการเกี่ยวข้าว เปลี่ยนไปใช้เครื่องจักรกลแทนแรงงาน คนและจัดงานในครั้งนี้ จึงเป็นการอนุรักษ์ประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวให้ลูกหลานได้เรียนรู้และสืบทอดต่อไป ซึ่งประเพณีการลงแขกเกี่ยวข้าวนั้นในอดีต มีการลงแขกเกี่ยวข้าวคือขึ้นแรงกันเกี่ยวข้าว แต่ปัจจุบันได้หันมาใช้เครื่องจักรกลใช้รถเกี่ยวเข้ามาเกี่ยวข้าวแทนทำให้แรงคนหายไปและความรักความสามัคคี การเกื้อกูลจึงหายไป การลงแขกเกี่ยวข้าวจึงถือเป็นประเพณีที่เก่าแก่ที่ยังต้องอนุรักษ์และสืบทอดสืบสานกันต่อไปเพื่อให้เด็กและเยาวชนรุ่นหลังได้เห็นการลงแขกเกี่ยวข้าวของชาวบ้านในพื้นที่เพื่อสร้างความรักความสามัคคี และสร้างความอบอุ่นให้กับคนในชุมชนในการลงแขกเกี่ยวข้าว ซึ่งนอกจากจะใช้แรงแล้ว ยังสร้างความสนุกสนานเมื่อในอดีตการลงแขกเกี่ยวข้าวก็จะมีแม่เพลงพ่อเพลง มาร่วมกิจกรรมร้อง เพลงไปขณะเกี่ยวข้าว นี่คือบรรยากาศของการลงแขกเกี่ยวข้าว ในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ซึ่งถือเป็นประเพณีเก่าแก่ซึ่งสร้างความอบอุ่นในการจัดกิจกรรมนี้ ซึ่งก็จะได้สืบสานและสืบทอดเอาไว้ให้กับเยาวชนและเด็กรุ่นหลังด้วย